น่ารัก
จูจ้ว
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนสู่ softpomzchannel มันไม่พอใจมากเลยเนี่ย ทำไมอ่ะ แม่รีวิวไม่ได้ถ้าหนูนอนตรงเนี้ย เจเดนนี่เลยค่ะ เราอยู่กับ เอ็ดดี้บังเต็มจอเลย เราอยู่กับ Squeakee the Balloon Dog นะคะ เรามีน้องหมาตัวใหม่มาเป็นสัตว์เลี้ยงนะคะ ในรูปแบบของลูกโป่งอ่าเคยฝันไหมคะตอนเด็กๆเนี่ยเวลาเราไปงานวัดแต่เราได้เจอแบบพี่ตัวตลกที่เขาดัดลูกโป่งลูกหมาให้แบบ แล้วเราก็รู้สึกว่ามันน่ารัก และถ้าน้องหมาแบบขยับได้มีชีวิตก็น่าจะน่ารักดีถูกไหมคะ สิ่งนี้จะทำให้น้องเนี่ยมีชีวิตขึ้นมาจริงๆ นี่เขาบอกเลยนะคะว่า ตัวนี้เนี่ยสามารถมีเสียงแล้วก็ขยับได้มากกว่า หกสิบ แบบนะคะ ซึ่งน้องเองนะคะก็จะมีฟีเจอร์ที่หลากหลายมาก จะทำอะไรได้ จะเล่นกับน้องยังไง ให้อาหารน้องยังไง เป็นเพื่อนอยู่กับเรายังไง เราไปดูกันเลยค่ะ เดมเดม นี่เลยเจเดม สำหรับใครที่ถามว่าซอฟซื้อมาจากไหนนะคะ ตัวนี้ซอฟซื้อมาจาก Amazon เว็บไซต์นะคะ ไม่ใช่ร้านกาแฟ อย่าลืมเข้าร้านกาแฟแล้วบอกมาหาตุ๊กตาตัวนี้ อ่ะอุ้ยน้องมาแล้วน้องน่ารักน้องมีดวงตาด้วยจ้า น้องมีหน้าต่างของหัวใจนะจ๊ะเฮ้ยมันให้ความรู้สึกเหมือนลูกโป่งอ่ะ นี่คือตัวน้องเป็นพลาสติกแข็งๆ อุ๊ยยกเว้นหาง หางเป็นยาง texture มันดูมีความเป็นแบบยางอ่ะทุกคนดูดิ นอกจากน้องนะคะ อุปกรณ์ที่เราจะใช้เลี้ยงน้องนะคะ เราก็จะมีลูกบอลหนึ่งลูก มีเข็มพินนะคะ เหมือนเวลาปักหมุดบอร์ดอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าไม่ไม่ใช่เข็มจริงๆนะคะ เป็นความพลาสติกแบบอ่อนๆค่ะ อย่าไปบิดมากนะคะ เดี๋ยวหัก เป็นลูกโป่งจะเกิดขึ้นได้ก็ต้องมีที่สูบลมยังไงล่ะคะ แต่อันนี้สูบลมไม่ได้นะคะ เป็นเพียงแค่พลาสติก ทีนี้เราจะมาให้ชีวิตน้องกันนะคะ เราต้องทำยังไงอะแจเดม ต้องการแบตเตอรี่ สอง เอ สี่ ก้อน ใส่ถ่านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาเราก็เปิดสวิตช์น้องเลยจ้า สวิตช์น้อง อันนี้ไงอยู่ด้านล่างเลย อยู่ <laughs> ไปอยู่ตรงนั้นนะ <laughs> สวิตช์น้องอยู่ตรงนี้ เห็นไหม ต้องแบบไปดันไปดัน
ดันไข่
เออ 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 <laughs> อุตส่าห์ไม่พูดนะ หนึ่ง สอง สาม เฮ้ย เฮ้ยมาจีไงต่ออะ อะไรอ่ะน่ารักจังเลย หนูทำอะไรอะลูก อ๋อ เขาตอบรับต่อเสียงที่เราอุ้ยน้องเป็นไร น้องอยู่เป็นไร น้อง
กรีดร้องด้วย
กรีดร้องน้องน้องขึ้นมาก่อน น้อง น้อง โอ้ยน้อง ขึ้นมาก่อนน้องเออโอ้ยอยากกิ้งไปข้างหลังน้องน้องเออเออเอออ๋อตื่นเต้นมีความสุขเอ้ยดีใจที่ได้เจออ๋อเหรอ เออตื่นเต้นมีความสุขสั่งนั่งได้ด้วยเหรอคลิกหนึ่งครั้งนั่งนะ น่ารักเออเก่งมากหนูเก่งมากเขาบอกว่าถ้าปิ๊บสองครั้งอะน้องเขาจะขออะเหมือนหมาขอสองมืออะลองดูไหมลองดูไหมหนึ่งสองสาม เอ้ยขอแล้ว น่ารักผ่านคุณสมบัติของการเป็นนอนนะน้องงุยมากคิวเคยบอกว่าอะไรนะอะไรก็ตามที่ทำให้น่ารักได้เรียกเป็นนอนได้หมดเลย
เอาวันนี้ก็เรียกเราว่าน้องดีป่ะ เปลี่ยน
ว้ายน้องเป็นอะไรอีก
โอ้ยไม่สนใจไงเรียกร้องความสนใจ
แน่นอน น้องน้อง
เฮ้ยตอมใจเลยเหรอพูดแค่นี้ตอมใจเลยเหรอ
เขาบอกว่าอีกวิธีหนึ่งที่อยากให้น้องนั่งอ่ะก็คือลูบบนหัวเขาอย่างนี้ เฮ้ยฉลาดมากเขาบอกว่าตอนที่น้องนั่งเนี่ยขอมือน้องเขาได้จับมือน้องขึ้นมาแล้วน้องเขาจะ react กับเราอ่ะลองดูนะนั่งนั่งก่อนลูกนั่ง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  โอ้ยขอมือหน่อยอย่างเงี้ย โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นอยากเล่นด้วยเฮ้ยน่ารักมากเลยอ่ะทุกคนดูดิอันนี้เราขอมือสมมตินะเอาใหม่นะน้องนั่งใหม่ จึ๊บเออแล้วเราจับมือนี่ขอมือหน่อยนะ ตื่นเต้นอยากเล่นด้วยเหรอ มาแล้ว อ่ะน้องอยากเล่นด้วย เนี่ยตัวมาอยากเล่นด้วยไหนเอ็ดดี้นั่งลง <laughs> ใจจะวาย เขาบอกว่าถ้าเราควิกสามครั้งอุ้ยนั่งด้วยเฮ้ยตัวนี้ก็ฉลาดใจได้ตัวนี้ขอมือค่ะตัวนี้ขอมือค่ะ อะไรกันล่ะเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเราควิกเนี่ยบนสามครั้งอ่ะน้องเขาจะตื่นเต้น อ๋อเขาบอกถ้าเราให้ข้าวน้องอ่ะน้องจะตดหรือฉี่ด้วยอ่ะหนูหนูนั่งหนูนั่งหนูนั่งนั่งลง โอ้โหน่ารักมากอ่ะกินข้าวนะ แล้วไงต่อคะอร่อยปะ นี่คือปล่อยของเสียเหรอกินใหม่ อ่ะกินแล้ว
เดี๋ยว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 
น้องตดพวกคุณคิดอะไรน้องตดใช่ไหมลูกเอาแก๊สมันเยอะไงอัดลมเข้าไปน้องเลยตด
ติดเลทนะเนี่ยน้อง
เฮ้ยเราเพิ่งสังเกตตอนน้องฉี่อ่ะมีไฟออกมาด้วย ใช่ไฟจะตกอยู่ตรงพื้นมันสีเหลืองๆอ่ะโอ้ยน้องจะทะยานไปไหน <laughs> กินข้าวเออกินกิน โอเค เวลาน้องกินเสร็จแล้วน้องฉี่เนี่ยมีไฟด้วยเห็นป้าสีเหลืองๆอ่ะมันเหมือนแบบว่าเราจะเห็นเป็นดวงไฟตรงพื้นแต่ตอนนี้ฉากรีวิวเราเราจะมีแสงค่อนข้างเยอะนะคะก็เลยทำให้ไม่ได้เห็นแสงสีเหลืองบนพื้นเขาบอกว่าถ้าเราเอาพินนี้อ๋อ ปกติลูกโป่งเวลาโดนเข็มเจาะจะเป็นยังไงคะ มันก็จะแตกใช่ไหมเขาบอกว่าถ้าเราเอาเนี้ยเอาเข็มเจาะตรงรูตรงเนี้ยน้องก็จะแอะ แกล้งตายใช่แล้วถ้าอยากให้น้องกลับมา ยังไม่ได้พินเลยนี่แกล้งตายแล้วเหรอหนูหนูต้องลุกขึ้นมาก่อน โอ้ยแต่ motion มันดีนะเราไม่เคยเห็นหุ่นยนต์ที่ motion มันลื่นแบบนี้สมมติว่าเราใช้พินเข้าไปใช่ไหมคะน้องก็จะล้มแบบนี้ อ๋อ ก็คือเหมือนตอนแรกแล้วมันตอนแรกแกลงแดงอะไรฉันยังไม่ทันรีวิวอะไรเลยแกฉันยังไม่ได้สูบลมเลย มันฟื้นคืนชีพเองได้ หยอกล้อฉันเหรอฮะเขาบอกว่าเราสามารถเกาพุงได้สมมติเราเกาพุงอ่ะน้องจะหงายพุงให้เราเกา หงายพุงเหรอหงายพุงไหมหงายพุงหงายพุงหงายพุงไหมคะโอ้ยหงายพุงไหมคะ โอ้ยโอ้โหโอ้โห ดูท่ามัน ดูท่าเกาพุงชอบโอ้ยชอบนี่มันแค่ส่วนเดียวเองนะแล้วน้องก็ยังทำได้อีกแบบโหหกสิบแบบมีโหมดนอนด้วยนะทุกคนทุกคน เขาบอก โอ้ให้เกา เกาพุงเขาหน่อย นอนมันขนาดนั้นเลยเหรอลูกโอ้ยจบจบมาหมาดเลยเนาะกลับมานั่งเร็วเออนั่งก่อนนั่งนั่งนั่งดีๆนั่งดีๆนั่งดีๆ เออยืนดีๆก่อนโอเค ทุกคนคะเขาบอกว่าน้องเนี่ยถ้าเราเงียบสักพักนะแบบไม่สนใจอ่ะนางจะเห่าเรียกร้องความสนใจ แล้วถ้าเราแบบยังคงไม่สนใจนางต่อนางจะนอนเลยแต่เรามาลองไม่สนใจนางเราอยากรู้ว่านางจะเรียกร้องความสนใจยังไงบ้างค่ะอ่า ทำไมเป็นหมาที่เล่นใหญ่ขนาดนี้คะ อ๋อได้ยินเสียงแม่อ๋อแกล้งนอนหนอนี่แกล้งนอนหนอเขาบอกว่าถึงช่วงนึงถ้านางแบบเห่าแล้วเราไม่สนใจสักทีนางจะเบื่อแล้วนางจะนั่งแล้วนางจะหงอยแล้วนางก็จะเล่นหน่อยนะแล้วก็จะหลับขนาดถ้าจะนอนคือยังยังเรียกร้องความสนใจอ่ะแบบปึ้งปึ้งปึ้ง <laughs> ฉันจะนอนเราจริงๆเล่นกันมาตั้งนานเลยยังไม่ได้ถามชื่อกันเลย ชื่ออะไรคะ อะไรนะชื่อส้มตกเหรอ อ๋อส้มตกส้มไม่ตกแต่ตัวหนูตกแรงมากเลยนะหนูชื่อส้มตก น้อง แม่เจ็บปวดแทนหนูลูกส้มตกจะทำแบบนี้กับใครเข้าใจไหม ฉันได้ยินเสียงแก๊กๆคืออะไรเมื่อกี้น้องยังไม่พังใช่ไหม ส้มตก อุ้ยฉันโดนหนีบมือ my god ออกส้มตกเราคุยกันหน่อยลูกเอาอันไหนไมโครโฟนอันนี้นะฮะส้มตกส้มตกเป็นหมาพันธุ์อะไรคะ หมาพันธุ์ฮิปปี้เหรอคะมีด้วยเหรอหมาพันธุ์ฮิปปี้เป็นไงคะ
หมาเมาใช่
อ๋อเมาเมาอะไรนะหมาเมาเนื้อเมา
บอกแล้วหมาเมา พวกหมาฮิปปี้อะเมาแน่นอน
ส้มตกลูกขึ้นมานั่งกับแม่ก่อนหนูเป็นหมาฮิปปี้อ๋อหนูเมาอ่ะแม่เข้าใจนั่งก่อนคุยกันนะลูกนะยังถ่ายทำอยู่ เราก็สนใจน้องนะทำไมน้องนอนเรียกร้องความสนใจ ฉันไม่สนใจเธอยังไงส้มตกส้มตกบอก ส้มตกแม่ไม่สนใจหนูยังไงบอก เฮ้ยมันติดบั๊กวะเนี่ย ฮะ พอแล้วส้มตกเมื่อกี้แม่เสียงดังหนูเลยตกใจใช่ไหมฮะหนูเลยนอน อ๋อตกใจ ส้มตก ตกใจเลย
ตายแล้ว
เนี่ยน้องอ้วนหนาแบบนี้เรียกว่าใช้ลูกโป่งไส้เป็ดในการดัดงงไหมลูกโป่งมีไส้ไก่กับไส้เป็ดนะเออแบบผอมๆมันจะเป็นไส้ไก่แบบอ้วนๆลูกโป่งที่หนาๆเนื้อแน่นๆน่ะจะเรียกว่าไส้เป็ดแต่ลูกโป่งไส้เป็ดด้วยความมันอ้วนมากอะเวลาบิดก็แตกง่ายกว่าเพราะว่ามันอ้วนแน่นไปหมดเลยมันก็จะเสียดเยอะเสียงเหมือนน้องเวลาขยับอะ เออตัวเสียดกันอย่างเงี้ยอ๋อโชว์ให้ดู
น้องมันอ้วนเนี่ย
ที่ทีมด่าว่าส้มตกอ้วนเนี่ยส้มตกยอมเหรอ น้องทำใจไม่ได้เลยเห็นไหมทีมแกล้งน้องอ่ะ เย้เอาละค่ะเป็นยังไงกันบ้างล่ะคะสำหรับการรีวิวของซอฟในครั้งนี้นะคะกับเจ้า Squeakee the Balloon Dogs นะคะหรือว่าวันนี้เนี่ยน้องบอกแล้วนะคะว่าน้องอ่ะชื่อส้มตกอ่ะยังไงก็ถ้าใครนะคะชอบถูกใจน้องส้มตกก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกดไลค์แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ให้ซอฟด้วยนะคะอย่าลืมมาคอมเมนต์คุยกันนะคะว่าชอบความน่ารักของน้องในโมเมนต์ไหนบ้างอ่าสำหรับวันนี้นะคะซอฟกับส้มตกขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายนั่งดีๆนั่งดีๆก่อนส้มตกนั่ง ส้มโตส้ม เพื่อนๆสามารถรับดูซอฟรีวิวตอนอื่นๆนะคะ กดดูได้ที่ตรงนี้อ่าหรือว่าจะดูคอนเทนต์อื่นๆสนุกๆนะคะ จากช่องซอฟปอมเนี่ยก็กดได้ที่ตรงนี้ค่ะ ซอฟมี YouTube สองช่องอย่าลืมกดติดตามทั้งสองช่องเอาไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ โอ้ทำไมแรงทำลายล้างหนูเยอะจังเลยลูกโอ้ยปักไหมปักปัก แรงโดนหนักมาก